มาเอาล่ะวันนี้ฉันมาอยู่กับเกนชินไดอารี่กันอีกตามเคยบอกไว้ว่ากลับมาแล้วเราก็ต้องกลับมาพร้อมกับ patch ใหม่กันหน่อยสิบอกไว้เลยว่าพักนี้เนี่ยไม่ค่อยสบายนะครับดังนั้นเนี่ยขอพ่นยาที่คอก่อนเจ็บคอมากๆเลยล่ะครับอ่ะเรียบร้อยก็เข้าเกมกันพอดีนะเสียงมาเลยนะอันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์แต่คามิโลซานช่วยคุณได้วันนี้เนี่ยเห็นว่า patch ใหม่มาไม่ใช่ patch ใหม่มันคือตัวละครใหม่มานั่นก็คือใครมาพร้อมกับก้านอยู่นะครับนี่ก็คือการุณบริสุทธิ์หรือหมอไปนั่นเองโอ้โหขอลองไปลองเล่นดูก่อนได้ปะตอนนี้เนี่ยมี20เม็ดลองดูประวัติหน่อยซิว่าวันนี้เนี่ยหมอไปจะทำให้เราออกหรือไม่ออกโอ้ย มีอยู่40โลมันจะไปคาดหวังได้อะไร ถ้าเกิดออกนี่นะแต่ตำนานการหลุดทุกตู้ของเรานั้นมันไม่แน่ว่ามันอาจจะไม่เกิดขึ้นแล้วก็เป็นไปได้ดังนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะต้องไปวิงวอนขอด้วยการทำ quest กับแคทเธอรีนก่อนแคทเธอรีนจ๋ากลับมาแล้วจ้าไหนดูซิว่าแคทเธอรีนวันนี้มี quest อะไรให้พี่ทำโอ้ quest ส่งอาหารอยู่ใกล้กับแคทเธอรีนด้วยดังนั้นเนี่ยวันนี้แคทเธอรีนใจดีแคทเธอรีนจะต้องให้โชคเราใช่ไหมล่ะแล้ว quest ทำอาหารนี่เราเอาธาตุเดียวกันกับหมอไปขึ้นมาเลยนั่นก็คือจะมี alhaitham เนี่ยแล้วเดี๋ยวคนดูก็จะด่าไงชื่อผิดอะไรขนาดนั้นนะอ้าวเหมือนเราไม่ได้รับ quest ทั้งนั้นนะเจ๊มารับ quest ไงไหนให้เราไปที่ไหนเอ่ยยินดีต้อนรับหาเจอแล้วเอ้า เขาให้เราไปหา อะไรนะอ๋อไปส่งอาหารโอ้ส่งไกลด้วยปะเนี่ย บ้านดีลุกเขายังชั่วไม่ไกลมากนะแถวนี้ก็อาจจะแวะทำ quest ได้หรือเปล่าวะ <laughs> ฮึบฮึบฮึบเราเก็บเราไม่เน้น quest เราเน้นเก็บคริสตัลปะเน้นเก็บผีเสื้อคริสตัลเน้นเก็บผีเสื้อฮึบจ้า ไม่ได้ทะเลทลายเลยอันเนี้ยเวลามันเหลือไงนาทีกว่าๆเนี่ยคอยดูแล้วเดี๋ยวก็จะทำไม่ทันนะ เรซินวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเอาไปหาบอสรายสัปดาห์ดีกว่าเพราะว่าเราไม่ได้ตีบอสรายสัปดาห์เลยนะก็ต้องขอบอกตามตรงว่าพักนี้เนี่ยไม่ค่อยได้เข้ามามีเวลาในการเล่นเกนชงเกนชินเลยกลับมาทั้งทีเนี่ยหมอไปจะต้องมาหาแล้วหรือเปล่าไหนไปไหนต่อนะเขาไม่นับละในเมื่อเขาไม่นับเราแวะทำ quest อยู่ตรงนี้อีกสักแป๊บหนึ่งเหมือนจะเห็น quest อยู่แถวนี้สักหน่อยหนึ่งนี่ไงฮะอยู่ตรงนี้ รอดไหมรอดไหมรอดรอดเกือบไม่รอดเหมือน quest ตรงนี้เนี่ยจะเป็น quest ที่เราทำลายอะไรสักอย่างขอกลางอาณาเขตกันหน่อยเฮ้บ แน่เลือดแดงไปเลยหมายถึงเลือดฉันนี่แหละแดงไปหมด <laughs> yelan จัดการให้หน่อยลองเล่นหมอไปได้ปะ ขอลองเล่นหมอไปดูหน่อยมีคาเวด้วยชื่อคาเวหรือคาเยอุ้ยเขาให้ซิงชิวเรามานะฮะ แล้วก็ลิซ่า โอเคลิซ่า หมอ อุ้ยหมอเป็นตัวแปะที่ดีนะผมว่าอุ้ยเหมือนลิซ่า <laughs> เหมือนลิซ่าขอลอง ulti อุ้ยสวย หมอสวยมากหมอสวยไม่ไหวจังหวะเนี้ย อ๋อจะต้องมีแบบว่า มีคนช่วยดัน ulti ป่ะคิดว่าอาจจะต้องมีคนช่วยดัน
やみつきにならないでね。
ulti นะยังไม่รู้เลยว่าตอนนี้เนี่ยหมอทำอะไรได้แต่เหมือนหมอจะเก่งอยู่เหมือนกัน หรือจริงแล้วหมอฮิวยังไม่ได้อ่าน skill อะไรเลยสักอย่างแต่อยากเล่นหมอแล้วตอนนี้ซึ่งหมอเนี่ยไม่ใช่ DPS แน่ๆเพราะถ้าเป็น DPS เนี่ยตีเข้าไปนานแล้วสักหน่อยฮะ
治療しないとな。
แต่หมอดูแปะธาตุ เหมือนเป็นสื่อเวท หมอเป็นสื่อเวทธาตุพืชชื่ออะไรนะน้องไม่ได้ชื่อคาเยใช่ไหม น้องชื่อ คาเวนไหนดูดิอาวุธพี่แกเป็นกระเป๋าเหรอเฮ้ยดาบใหญ่ เฮ้ยแต่แอนิเมชันสวยอยากได้ ไหนลองดูหน่อยเฮ้ย คาเวนมาช่วยหน่อย อุ้ย กลางฟิลว่ะเหมือนกลางฟิลเลยและ ulti ไวด้วย และถ้าเกี่ยวกับกระเป๋านี่เอากระเป๋าทุบเฮ้ยเจ๋งว่ะ cooldown ไวด้วยเป็นตัวแปะ นี่เห็นไหมแรงมาก แต่น้องตี แบบน้องตีแปลกๆกัน นี่ เอ้ยพอไหวว่ะ พอไหวว่ะ เป็นตัวแปะ ธาตุไม้ที่เจ๋งอยู่นะ กลางฟิลนี่เจอกระเป๋านักเรียนซะหน่อย1แมตช์นะฮะโหไวมากเร็วอยู่เหมือนกันนะฮะพอมีกระเป๋าแล้วเนี่ยไวเลยปั๊มเรียบร้อย เฮ้ยสวยชอบธาตุไม้2ตัวเนี่ยสวยชอบ ดูซิว่าจะออกมาสักกี่ตัวกันนะฮะ27 โรอยู่ตรงเนี้ย <laughs> เล่นสนุกทั้งคู่นะครับไปเดี๋ยวเราไปส่งอาหารทำ quest อะไรให้เรียบร้อยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันหน่อยหมอไปเนี่ยแต่อย่างที่บอกนะว่าพักเนี้ยผมไม่ได้เติม Genshin เพิ่มละแล้วก็เดี๋ยวคงจะ move on ไปเกมอื่นนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ Genshin มันยังไม่ได้มีอะไรให้เราทำเยอะแยะมากมายนะครับอีพวกกิกกี้พวกนี้เจอกันซะหน่อย นี่แน่ออสช่วยด้วยนี่เอาออสมาล้วงซะหน่อยครับโอ้วันนี้มีบอสให้สู้หลายตัวกันเลยทีเดียวเฮ้พี่กับลินพี่ทำอะไรโอ้มีหีบอยู่ตรงนั้น2อันฉันยังไม่ได้ขึ้นไปเอาเลยเอายังไงล่ะนะฉันจะขึ้นไปเอามันยังไงล่ะนะหีบ2อันนั้นนะเดี๋ยวค่อยมาดูแล้วกันว่าแต่พี่มานอนทำไมตรงนี้เนี่ยเดินชนไปเลย1แมตช์นะเฮ้ยมันอยู่ด้านล่างอยู่ด้านล่างอ้อนี่ไง
断罪の名に。
เจอละต้องขออภัยด้วยนะฮะเป็นหวัดนะพักเนี้ยฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมฉันมาเป็นหวัดแบบนี้ได้งงอยู่นะเนี่ยเฮ้ยเรา craft เรซินสักแบบสัก2อันเนาะ ให้เรซินมันได้เดินนะเหลือเท่าไหร่เรซินตอนเนี้ย140พออยู่แคทเธอรีนมารับรางวัลแล้วจ้ามีไง
無事今日の
นี่ไง เราก็ท้าทายโดยการกดแคทเธอรีนคณะกรรมการ เจ้าของเมืองหลีเย่ก็จะต้องมา มาหนิงกวงมา skin สวยเชียวอีกคนนึงอะ
時間を無駄にしちゃいけ
ที่ชอบไปยุ่งกันก็คือหยันเฟยนี่ตี้หลีเย่แล้วเราก็ต้อง
お前の名で戦薬を入れておいて。
ไปในสถานที่ที่คุณหมอเขาเคยอยู่กัน นั่นก็คือ หลีเย่ด้านบนนี้นะฮ ดังนั้นเนี่ยเราจะ take field ทั้งหมดนะฮะ โอเคแล้วปลดปล่อยทุก skill ปลดปล่อยทุก skill กันก่อน เฉินเหอเฮ้บ มาโอเคเอ้ยประตูหนิงก้วงก็มี โอเคหลังจากนั้นเราก็กดไปนี่เราใส่ทุก skill ไปละ กด sample ให้แบบว่าสัก7 เม็ดดูซิว่าจะมีอะไรออกมาหาเราหรือเปล่า ไม่มี แหม ขอคาเยได้ไหมคาเวอะสักหนึ่งคน จะเป็นบุญตามากไหนดูซิใครมาโอ้โหมาเป็นแท่งเลยแต่ไม่ใช่คาเยธนูมาเป็นอันเลยฮะ3 อันนะปะ3 อัน2 1 10 ลูกเลยทีเนี้ย ไป ดูซิใครจะมา ไม่มีแสงสีทองผ่องอำไพใดๆโผล่มาทั้งสิ้น เฮ้ย อย่างน้อยก็ได้คาเว ให้มันได้อย่างนี้ โอเค สวยงามนะเพราะตะกี้จากที่ดูเนี่ยเป็นตัวที่เล่นสนุกพอสมควรนะฮะ ไปซิสีทองอารามมาโอ้โห ไม่มาโอ้โหโรซาเลียกับน้องแคนเดนนะ มาทั้งคู่เลย ไปแลกได้อันนี้อีกหนึ่งอันนะก็แลกไปซะเลย ใจร้ายมากโฮโยใจร้ายกับเรามาก แต่ให้แบบว่า4 ดาวมาอีกสักตัวก็โอเค ไปร้อยอัดแรกได้อีก1 เม็ดนะยื้อเกมกันสุดๆไปเลยทีเดียว ไม่มา หลังจากนี้ก็คงจะต้องรอดองเพชรแล้วก็เดี๋ยวรอกดไปเรื่อยๆแล้วกันนะฮะสำหรับเกมนี้นะครับ โอ้พูดดูห่างไกลมากสำหรับเกมนี้นะเพราะว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะต้องไปอัด footage Star Rail 24 ชั่วโมงกันแล้วนะสินะฮะดังนั้นเนี่ยเราก็อาจจะไม่สามารถรอช้ากันอยู่ตรงนี้ได้แต่อย่างใดนะฮะขอไปดูสำรวจก่อนว่าดู ใช้ดาบ1 ดาวท้วนลองเปลี่ยนดาบนี้ดูพี่แกดูแฟชั่นดาบใหญ่แล้วมีดาบใหญ่อะไรที่พอจะเข้ากับพี่คาเวมั้งก็จะมี ดาบดอกไม้ปะเอ้ยสวยอยู่นะลองดูซิ ไม่ได้สนอะไรเลยนะเราสนแค่ความสวยงามนะฮะ เฮ้ยดูดิ ชาร์จตีหน่อย เฮ้ย พี่แกมี กรรมสิทธิ์อภิสิทธิ์อะไรเนี่ยโอ้โห ชาตีเท่กว่าชาวบ้านชาวช่องเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยดูเอางี้ซะก่อนนะฮะเดี๋ยวเราก็คงจะต้องไปไล่ตีบอสกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยๆไล่เก็บเพชรไปเรื่อยๆแล้วกันนะฮะว่ามีอะไรให้เราได้ไล่เก็บได้ไล่ดูได้ไล่ทำบ้างนะฮะเราเดี๋ยวก็คงจะต้อง มี คลิปอีกสักคลิปหนึ่งที่ถ้าเกิดเราเก็บเพชรครบหรือว่าได้คาเยมาเนี่ยได้ตัวของหมอไปมานะฮะก็คงจะเป็นอีกคลิปหนึ่งที่สนุกมากนะฮะแล้วก็มาสุ่มกันละกันสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากเลยนะฮะที่ติดตามรับฟังรับชมกันมาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ